ยิ่งดึกนักท่องเที่ยวยิ่งมาเยอะครับ ตามที่ศูนย์ได้เกริ่นไปนะครับผม เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือต่างชาติทั้งนั้นครับดู สวัสดีสวัสดีทุกคนตอนนี้ซูมอยู่ที่แยกราชประสงค์นะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับอยู่ที่ ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณนะครับผมคลิปนี้โอ้โหบอกเลยว่า มาเยอะสุดๆครับตอนนี้เวลาอยู่ที่หนึ่งทุ่มนะครับผม นี่ครับยิ่งดึกคนยิ่งมาเยอะนะครับผม เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือต่างชาตินะครับ ต่างชาติมาเยอะมากที่นี่คือแบบ โด่งดังไปไกลแบบทั่วโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาวจีนเอ่ย นะครับผมนะ ชาวจีนนี่มาเยอะครับจุดนี้นะครับ เขามาบวงสรวงกันนะครับมาขอพรกราบไหว้กันนะครับผม คือจุดนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของกรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับผม ครับวันนี้วันที่สิบเก้านะครับผมสิบเก้าธันวาคมนะครับ นะครับ ตอนนี้ศูนย์ยืนอยู่ตรงสกายวอล์กนะครับผม อยู่บนสกายวอล์กบอกเลยว่ามองไปข้างล่างนี่คนเยอะมากๆครับผม ครับเรามาดูกันนะครับผม วันนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับตอนนี้ ยิ่งดึกนักท่องเที่ยวยิ่งมาเยอะครับ ตามที่ศูนย์ได้เกริ่นไปนะครับผม เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือต่างชาติทั้งนั้นครับดู เยอะมากๆครับ รถก็เยอะไม่แพ้กันนะครับผมดู ถนนราชดำรินะครับผม ว้าวรถไฟก็มานะครับผม นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับผม ล่าสุดเลยครับ ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณ นี่ครับโอ้มายืนอยู่ตรงนี้ยิ่งแบบเห็นผู้คนเต็มนะครับผมเต็มอ่าศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณเลยนะครับ มาเยอะมากๆครับโล ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละครับนาทีนี้ประเทศไทยนะครับผม ต่างชาติเดินทางมากรุงเทพมหานครประเทศไทยแล้วก็ต้องมาที่นี่นะครับ สำหรับ สายมูนะครับผม มากราบไหว้ขอพรก่อนไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับ มาเยอะจริงๆ แล้วก็จุดนี้เองนะครับเป็นโรงแรมนะครับผมเป็นโรงแรมเอราวัณแบงคอก อยู่ตรงหน้า โรงแรมใหญ่เลยนะครับโรงแรมระดับหกดาวนะครับ โรงแรมหรูของประเทศไทยครับผม โอ้โหสุดๆครับเมืองไทย มาเยอะมากๆครับ แล้วก็ช่วงนี้นะเขาปรับไฟ ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัดนะครับผมเต็มไปหมดครับ อย่าง ช่วงนี้นะกรุงเทพมหานครโอ้เต็มไปด้วยแสงไฟแล้วก็ จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับผมก็มีงาน มีงานไฟนะครับผม ยังสวยเลยครับโล ก็ถือว่าเป็น เทศกาลการประดับไฟนะครับผม เพื่อ ต้อนรับดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าได้มาเที่ยวประเทศไทยนะครับผมได้เห็นความสวยงาม นะครับก็แบบ มีความประทับใจกับอย่างแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเคาน์ดาวน์แล้วนะครับผม วัน Amazing แบบที่สุดในโลก แล้วก็ทั่วโลกนะครับผม มาเยอะจริงๆครับดู ต้องต่อแถวกันเข้าครับผมถึงจะได้นะครับผม ครับ นี่ครับผมจุดนี้เป็นถนนราชดำรินะครับผม ก็ ตัดกับถนนพระรามหนึ่งนะครับนะครับจุดนี้ ไปเดี๋ยวเราเลยอ่า ชมภาพบรรยากาศบนสกายวอล์กกันนะครับ ชมไฟกับต่างชาติฝรั่งนะครับผมก็มาดูนะครับ นี่ครับก็มีการประดับไฟนะครับ หน้าโรงแรมครับตรงนี้ สวยไม่แพ้กันนะครับ ถ้าเดินตรงไปจนสุดเลยนะครับผมก็จะไป เจอกับ สถานีรถไฟ ชิดลม นะครับก็จะมีข้อมูลบอกหมดนะครับผมว่า อ่าเดินไปตรงไหนมันจะมันจะไปแบบทะลุตรงไหนนะครับผม ทางเดินลอยฟ้าจุดนี้เขาเรียกว่า R Walk นะครับผมนะเราจะเรียก R Walk กัน นี่ครับจุดนี้ก็สวยมากๆครับจุดที่ เดินเข้าโรงแรมนะครับ สวยมาก นี่ครับ อย่างสวยเลยครับ เอราวัณแบงคอก นี่ครับ โอ้ข้างล่างสวยมาก จะมีแบบหลอกไฟที่ขยับได้นะครับผม นี่แหละก็เรียกว่า เมืองศรีวิไลครับผม สวยครับ ฝั่งนี้ก็ประดับไฟเหมือนกันนะครับผม ยังสวยเลยครับ เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะไล่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ